อืมคนนี้เขาบอกดีนะอยากรู้ว่ารักรักลุงป้อมรักรัฐบาลรักเยอะแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวไปวัดใจกันตอนเลือกตั้งท้องถิ่นดีกว่านี่
ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่ก็คืออย่างนี้
อันนี้แหละคือสิทธิเขาบอกเดี๋ยวจะรู้ว่าคนรุ่นใหม่ชอบไม่ชอบอย่างไรเขาบอกดูกันตรงนั้นดีกว่า
ก็ใช่ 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 ใช่ ก็ถูกไงนี่คือการวิเคราะห์ไง
เออแต่ให้ได้เลือกตั้งสักทีเถอะอยากรู้เหมือนกันอยากเช็คเรตติ้งอยากเช็คกระแส
<laughs> ผมบอกเลยนะ ถ้าไม่เป็นต่อเขาไม่เลือกหรอก แล้วขณะเดียวกัน อยู่ๆไม่แน่นะเขาอาจจะใช้จังหวะที่เขากำลังเอาเงินสี่แสนล้านไปหว่านนะ
นี่มีถามมาพอดีนะสี่แสนล้านอืม
ใช่ คือคุณดูวิธีการใช้เงินสี่แสนล้านของเขาสิ ดูดูวิธีการเอาเงินไปฉีกโปรยในพื้นที่ต่างๆอย่างที่เป็นข่าวออกมาสิ ผมนั่งนั่งนั่งนึกๆอยู่นะในจังหวะที่เอาเงินสี่แสนล้านไปหว่านเศรษฐกิจจะจะจะกระเตื้องเศรษฐกิจจะฟังก์ชัน รากหญ้าจะฟื้นไม่ฟื้นไม่รู้แต่ว่าสี่แสนล้านมัน
ได้ใช้
กลัวว่ามันจะแปลสภาพเป็นเสบียงกลางทางการเมืองอะสิ
นั่นแหละ มันได้ใช้ไง
มันจะกลายเป็นเสบียงกลางทางการเมืองสิ
อืม
ในจังหวะตรงนี้กำลังเพลิดเพลินกำลังเพลิดเพลิน
มีเลือกตั้งท้องถิ่นอีกโอ้ยไม่อยากจะคิดคิดจิ๊กซอว์แล้วมันเดี๋ยวมันจะคิดไกลฟุ้งซ่าน
ถูกไหมก็เลือกตั้ง อาจจะมีการทดสอบเลือกตั้งท้องถิ่นในจังหวะที่กำลังหว่านเงินเป็นการเป็นการทดสอบเป็นการทดสอบ
เออเดี๋ยวจะฟุ้งซ่านหาเราคิดเยอะ แต่ก็อดคิดไม่ได้นะสี่แสนล้านเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นไม่รู้มันเกี่ยวไหมแล้วโปรเจกต์จากท้องถิ่นอีกโอ้เยอะ
และอาจจะเป็นการทดสอบนะ
test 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 rating
จริงๆในจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ฝ่ายค้านก็กำลังอ่อนแอด้วยไง
อ่อนแอมาก ไม่ดีเลยเลือกฝ่ายค้านควรจะเข้มแข็งเนาะ
พรรคพรรคพรรคเพื่อไทยขนาดนี้กำลังอ่อนแอสุดๆเลย กำลังอ่อนแอสุดๆเลย ลองนึกภาพที่ลำปางสิเกิดอะไรขึ้นทำไมเขตสี่เลือกตั้งซ่อมเกิดอะไรขึ้นกับกับกับพรรคเพื่อไทย
มีคนถามเขามีการซื้อเสียงหรือเปล่าคุณหมาแก่
พูดกันตรงๆนะซื้อเสียงผมเชื่อว่ามันก็มีบ้างแหละ
อืมมีบ้าง
แต่ตามหน้าไพ่นะตามหน้าไพ่
แล้วดูจากคลิปออกมาเอาผิดได้ไหม นี่ถามแทนเลยนะนี่เขาถามกันมาหลายคำถามว่าแล้วไอ้คลิปที่มันแฉแฉเอาผิดได้ไหม
ผมไม่ใช่กกต.
ไม่เขาถามความเห็นอย่าตอบแบบนี้สิเหมือนเดี๋ยวต้องชกกันนะ
คือเอากันอย่างนี้ เอากันอย่างนี้
แม่
อ๋อ เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
ซื้อเสียง ล่วงหน้า
เดี๋ยวจะโง่ข้าไปให้ชก ชกนะชกนะ
อันเนี้ยเนี่ยเขาอยากรู้ว่าเออหลักฐานขนาดเนี้ยเอาผิดได้ไหมเขาอยากรู้จริงๆเนาะ
อืม
กตเขาเลยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาบอกเขาจะไปตรวจสอบแต่เดี๋ยวดูตอนตรวจสอบจะรู้แหละว่าผลคืออะไรและทิศทางจะเป็นยังไง อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เขียนข่าวข้ามช็อตพาดหัวข่าวได้เลย
อืม
พาดหัวข่าวล่วงหน้าได้เลยจะจบแบบไหนก็ในเมื่อพลังประชารัฐเขาชนะ
อืม
จบไหม
อ่ะแล้วหลักฐานอะไรต่างๆมันก็จบไปด้วยเหรอ
ผมถามว่าจบไหม เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่อง ชีวิตที่จริงๆนะ มันไม่ใช่ชีวิตนิติศาสตร์ มันเป็นชีวิตรัฐศาสตร์ กฎหมายมีเอาไว้รับใช้ผู้คน
อืม
ถูกไหมอ่ะต่อ
ใช่ นี่นี่คนนี้เขาบอกเออน่าคิดเนอะเออเขาตอบเขามีเหตุผลบอกเดี๋ยวนี้ว่าจากการเลือกตั้งบอกตรงๆนะ
ว่าไง อืม
ไม่เชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกดูลำปางก็รู้
คืออย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าพูดแฟร์ๆกับเขานิดหนึ่งนะ
อ่าอ่าแฟร์แฟร์
คือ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 ถ้าดูในภาพรวมๆผมก็เชื่อว่า พรรคเพื่อไทยเขาก็น่าจะชนะนี่ผมพูดตามหน้าไพ่ว่าตามหน้าเสือ
อืม มันมีเหตุต้องชนะ
มีเหตุต้องชนะ
เพราะมันการถอนตัว
เอากันอย่างนี้ เสรีรวมไทย คนของเขาพรรคของเขาไม่มีเรตติ้งในพื้นที่อยู่แล้ว
สองพันสี่ร้อยกว่าคะแนน
วัดจากการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วไม่มีเรตติ้งทั้งพรรคทั้งคน
สองพันกว่าคะแนน
ถูกต้อง ขณะเดียวกันขณะเดียวกัน
เพื่อไทย
ขณะเดียวกันอนาคตใหม่
โอ้สามหมื่นแปด
ซึ่งมาซึ่งมาอันดับสามได้ต้อง สองหมื่น กว่า
สมกับสามหมื่นกว่าใกล้ๆกัน
สองหมื่นกว่านะ
มีสี่หมื่นสองสามหมื่นแปดแล้วก็เท่าไหร่สองหมื่นหกเหรอ
สองหมื่นหกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
อืม
ก็ระดับเกือบเกือบสามอ่ะ
อืม
ก็มาอันดับสามที่เป็นกอบเป็นกำเลยก็ทิ้งถูกถูกพลังประชารัฐเบอร์สองทิ้งได้ไม่เยอะหรอกในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะแต่คราวนี้ อนาคตใหม่เนี่ย แปลสภาพมาเป็นก้าวไกลเนี่ยอายุไขของก้าวไกลเนี่ยมันไม่ยาวพอที่จะส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งได้
โอ้เลยลงไม่ได้ อืม
พอมาเป็นอย่างนี้โดยเบื้องต้นนะ ถ้าฐานของอนาคตใหม่ซึ่งวันนี้ก็คือก้าวไกลมันยังอยู่นะ สมมุติว่าไอ้เจ้าสองหมื่นกว่าเทไปให้เสรีรวมไทย
อืม
ถูกไหมเป็นตัวเลือกที่ดีสุดถ้าเทหมดเอาเทหมดก่อน
ถ้าเทไปหมดเออ เอาเทหมดเลยคิดแบบเทหมด
ขณะเดียวกันก็ต้องคิดว่าแล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้ก็เทหมดจริงๆนะ
อืม
ถูกไหม คำถามต่อไปคือว่าแล้วเสียงเสียงเสียงสี่หมื่นใช่ไหมเสียงสี่หมื่น
สี่หมื่นสองอันดับหนึ่ง
เสียงสี่หมื่นสองอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันจะสวิงไปที่ใคร จะเทให้เสรีรวมไทยหรือจะไหลไปที่รวมพลังประชารัฐก็ต้องดูกันก่อนว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยตัวเขามีกระแส ตัวบุคคลที่ลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยก็มีกระแสเพราะเป็นลูกชายของคุณพินิจจันทร์สุรินทร์เจ้าพ่อลำปางใต้ ลำลำปางก็แบ่งเป็นโซนๆไง ลำปางใต้แถวเกาะคาแถวอำเภอเถินอะไรอย่างเงี้ยลำปางใต้มันเป็นเขตอิทธิพลของตระกูลจันทรสุรินทร์ เมื่อพินิจเขาส่งลูกอิทธิรัตน์ลงสมัครบวกกับกระแสพรรคเพื่อไทยด้วยมันก็บวกบวกบวกแน่นอนที่สุดนะมันก็ทะลุทะลวงมันก็ไปกันที่อันดับหนึ่งมันก็ไปที่ สี่หมื่นสองพัน ครั้งที่แล้วแต่เมื่อพินิจจันทร์สุรินทร์เบี้ยว ในวันสุดท้ายพรรคเพื่อไทยหาคนลงไม่ได้คะแนน สี่หมื่นสองพัน ครั้งที่แล้วจะเทไปที่ใคร มันต้องวัดกัน
อืม
ต้องบอกก่อนใน สี่หมื่นสองพัน ต้องแยกธาตุมันมาจากพรรคเท่าไหร่มาจาก ตระกูลจันทรสุรินทร์เท่าไหร่ถูกไหม
อืม
ถูกไหม ในเบื้องต้นผมเชื่อว่าหารสองก็ยังได้อาหารสองนะครึ่งครึ่งเอาหารสองก็แล้วกัน
อืม อืมอืม สองหมื่นกว่า
อ่ะทหารสองนะทหารสองนะ ทหารสองเนี่ยครึ่งหนึ่งถ้าเทให้กับ เสรีรวมไทยครั้งนี้และบวกกับ สองหมื่น กว่าของเสรีของของอนาคตใหม่เมื่อครั้งที่แล้วเสรีรวมไทยครั้งนี้ก็มีโอกาสชนะแต่ผมก็ไม่เชื่อ
อืม
แต่ผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะ ครึ่งหนึ่งไปต่อยอดกับในสามหมื่นกว่าครั้งที่แล้วของของของพลังประชารัฐก็เป็นห้าหมื่น
ใช่
ยังไงก็ชนะ
อืม
ซื้ออีกนิดนึง
อืม
การซื้อไม่ได้ซื้อทั้งหมดไม่ได้หว่านซื้อ
ถามคุณดนัยถ้าสมมติว่าอนาคตใหม่ไม่ได้สะดุดแล้วลงด้วยเนี่ยมีโอกาสลุ้นไหมลุ้นชนะไหม
อือหือ
สมมติว่าอนาคตใหม่ยังอยู่ไม่ได้เป็นก้าวไกลแล้วลงเลือกตั้งซ่อมได้ไอ้ลงเลือกตั้งซ่อมได้มีโอกาสลุ้นชนะไหม
ผมว่า ผมว่า ผมว่าพลังประชารัฐก็ยัง
ชนะ
ก็ยังชนะอยู่แต่แต่มันมันอาจจะชนะกันไม่ขาดสักเท่าไหร่
ไม่ทิ้งห่างขนาดนี้
คืออย่างนี้
อืม
ครั้งเนี้ยครั้งเนี้ยเสรีรวมไทยเขาได้เขาก็ได้สามหมื่นกว่าใช่ไหม
ใช่
สามหมื่นกว่าแล้วอนุมานเอาว่าสองหมื่นกว่าของอนาคตใหม่ยกมาทั้งก้อน
อืม แล้วบางส่วนของเพื่อไทย
บวกกับหนึ่งหมื่นกว่าของของของเพื่อไทยครั้งที่แล้ว รวมเป็นสามหมื่นกว่า ตัวเองครั้งที่แล้วได้แค่ สองพันสี่ร้อยไม่นับ
อืมแทบไม่ต้องนับเลยอะเพราะมันน้อยมาก
ไม่ต้องนับ สรุปก็คือยกอนาคตใหม่มาทั้งก้อน สองหมื่น กว่า ขอแบ่งเพื่อไทยครั้งที่แล้วมาอีกสักหมื่นกว่าก็เป็น สามหมื่น กว่า แต่ขณะเดียวกันพลังประชารัฐครั้งที่แล้วเขามี สามหมื่น กว่า ถ้าเขาได้จากถ้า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 เขาได้จากพรรคเพื่อไทยครั้งที่แล้วสักครึ่งหนึ่งก็ได้ มันก็ ห้าหมื่น
อืม
ยังไงก็ชนะผมดูแล้วยังไงจะแต่ว่ามันจะมันจะทิ้งกันขาดหรือ
จะไม่ห่างขนาดนี้สามหมื่นกว่ากับหกหมื่นหนึ่งแบบนี้อ่าโอเคอาจจะได้
มันจะไม่ห่างกันขนาดนี้ก็เท่านั้นเอง อ่ะต่อไปฮะต่อไป